เอาละครับก็สวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับคลิปนี้นะครับเราจะมาเปิดกล่องฮาโลวีนใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบระหว่าง rate กล่องจากทีมงานกับกล่องที่เราไปซื้อกับ ZM เนี่ย rate กล่องไหนจะดีกว่ากันนะครับก็ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่อง FANJA ด้วยนะครับวันนี้นะครับเป็นวันที่ ยี่สิบสองนะครับเป็นวันที่อัป patch แล้วก็ทางเกมเนี่ยได้นำกล่องฮาโลวีนใหม่เข้ามาอีกแล้วนะกล่องฮาโลวีนเก่าเนี่ยยังทำของยังไม่เสร็จเลยเออยังบางคนยังไม่ได้ขึ้นบวกสิบเลยนะครับต้องเปลี่ยนของอีกแล้วแทบจะเปลี่ยนของกันทุก patch เลยนะสำหรับของบางชิ้นเนี่ยแบบยังโหดอยู่เลยนะ status ยังโหดอยู่เลยแต่ว่ากลายเป็นของที่แบบยังอยู่ใน meta แต่ราคาแบบน่ารักมากๆนะครับอันนี้นะครับคือกล่อง ห้าสิบ กล่องจาก จี เอ็ม นะครับใน Mailbox นะไปเดี๋ยวเราไปเช็ค rate กันนะครับตื่นเต้นว่ะอยากรู้เหมือนกันว่ากล่องจากทีมงานเนี่ยมันจะได้อะไรเยอะแยะไหมนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากลองเปิดนะครับก็มีขายใน ดี อี Shop นะมากดกันได้นะครับสำหรับใครที่เป็นสายเติม ดี อี อยู่แล้วนะตรงนี้นะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะมีชุดโจ๊กเกอร์นะครับนี่คือประเด็นหลักที่เราจะมาเปิดเลยไม่รู้ว่า status ดีขนาดไหนนะสำหรับเจ้าตัวของนอกเหนือจากโจ๊กเกอร์ไปนะครับแต่ผมคิดว่าหกส่วนหน้าโจ๊กเกอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะไปทางสายถึกนะครับใครที่แบบเป็นสายสมดุลอะไรอย่างเงี้ยน่าสนใจนะ status ใช้ได้เลยไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับสำหรับห้าสิบกล่องเปิดได้ทีละกล่องนะครับเชิบโอ้ซอมบี้มาก่อนแต่ถ้ามาในรูปแบบไข่ จะสามารถเปิดได้ทีละห้าสิบนะครับแต่ถ้ามาแบบกล่องเนี่ยทีละใบ ขอลั่นลั่น ลั่นลั่นที่ไม่ใช่ซอมบี้อ่ะ อ๋อ ซอมบี้เน้นๆนะ โอ้โหผ่านไปสิบกว่ากล่องถถามจริง เฮ้ยแต่เอาจริงๆกล่องจากทีมงานมันมันไม่มีดีกว่านี้หรอ อ๋อ โอ้โห จี เอ็ม ให้กล่องซอมบี้มาหรือเปล่า เอาจริงๆมันน่าจะเออ ได้ของดีๆหน่อยไม่ได้เหรอมันจะได้แบบให้คนเห็นเขาอยากไปเปิดอะไรเงี้ยทีมงาน โอ้โหรับไม่ได้ขออนุญาตเปิดในทาวดีกว่าเนี่ย ไป ยี่สิบห้ากล่อง ในทาว ขอลั่นๆชื่อขึ้น อื้อหือ เน้นๆ ซอมบี้เน้นๆ โอ้โหโอ้ยมัมมี่มา อุ้ย มาแล้วหนึ่งครับ ราคามันจะเป็นยังไงวะ น่าจะฮาหรือเปล่า หรือจะโหดเดี๋ยวค่อยไปดูตัสนะครับ มาหน่อยโอ้โหประดับอันเก่ายังขายไม่หมด มันมาเพิ่มอีกแล้ว ปึ๊บ โอ้โหนี่พางเปิดเปิดทิ้งเปิดเล่นได้เลยเนี่ย มันเยอะมากซอมบี้ในคลังเนี่ย โอ้โห ประดับมาสองครับ โอ้โห What the นี่มันอะไรกัน ได้มัมมี่มาอันเดียว คนอื่นเขาได้บึ้มบ้ามกันได้แฟนมันได้มัมมี่อันเดียว เฮ้ยทีมงานลืมใส่ของมาหรือเปล่าครับ โอ้โห status อุ้ย status ใช้ได้เลยนะสำหรับสายฟาร์มนะครับ ของระดับ Legend นะ แต่ status บวกฮิตเนี่ย พอๆกับ Ultimate เลยว่ะ ไปครับเพื่อนๆ คือตอนนี้คือไอ้แฟนมันงอมไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเราไปซื้อกับ ZM อีก สามสิบ ใบ ไปครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน สามสิบ ใบนะครับ หวังว่ามันจะมาบ้างนะ เชิบ เชิบ ขออนุญาตรัวเลยได้ไหม เออ เกมมันอาจจะชอบรัวๆไง ไป ประดับมา ผมไปไวเลยนะครับเพื่อนๆ ผมไม่อยากเห็นซอมบี้นานๆไง <laughs> ประดับมาสองครับ โอ้โห ไม่ไหวแล้ว มันต้องถี่ละจังหวะนี้ มันต้องถี่ ขออนุญาตยิกเลยนะครับ ยิก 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 ชื่อขึ้น อุ๊ย รองเท้า อุ๊ย หน้า ไวๆ กำไรไวๆ เท่าไหร่วะเนี่ย อุ๊ย สองชิ้นเลยพี่ อุ๊ย ได้มาสองเลยว่ะ โอ้โห ลุงนี้ซื้อกับ ZM นานแล้ว <laughs> อุ๊ย ได้หน้ากับเท้าเพื่อนๆ เอ๊ะนะ โอ้โห เกือบหลับอีกแล้วเรา เกือบหลับแต่กลับมาได้นะครับ ไปดู status กันหน่อยนะครับ อุ๊ย รองเท้า ตัดค่อนข้างดีนะ ไปทางถึก balance อะไรอย่างงี้นะ ได้ mana ได้ฮิตด้วยนะครับ โห ได้กัน E ได้กันตีครบเลยนะครับ สวยอยู่นะ โอ้โห ตัดหน้าอย่างลั่น ดูดิ ได้ฮิต ได้ mana ได้ Spell Attack ได้ crit damage อุ้ย มันเยอะจังอะ โอ้โห หน้าสายแรงเลยนะครับ สนใจหน้าตัวนี้ก็ลองหาดูได้นะ หรือว่าลองไปเปิดเองกันได้นะครับ ตัดโหดอยู่นะ สายแรงนี่นั่งยิ้มเลย อุ้ย ได้สามส่วนด้วยนะ ใครที่ใส่สามส่วนกับหกส่วนเนี่ยได้ status เพิ่มด้วยนะครับ ใส่ครบสามส่วนได้คีเพิ่ม เจ็ดจุดห้า นะครับ แล้วก็ได้ hit def อีก หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ใส่ครบหกส่วนได้สเปรย์ด้วยนะ ได้สเปรย์ attack หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ได้ hit attack สองร้อย นะครับ แล้วก็ได้เลือดอีก สามพัน โอ้โห เบิ่มๆเลยนะ หกส่วน แต่ไม่แน่ใจว่าใส่หกส่วนนี่จะมีออร่าเหมือน Halloween Pumpkin หรือเปล่า ไอ้แฟนซีฮาโลวีนอะไรนั่นน่ะ มีออร่านะครับ แต่โจ๊กเกอร์นี่ไม่แน่ใจว่ามีออร่าด้วยไหมนะ อันนี้ใครใส่ครบแล้วหรือว่าใครทราบเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ถ้าใส่ครบแล้วมีออร่านี่แจ่มเลยนะ เอาละครับคุณผู้ชมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ คลิปหน้าเนี่ยจะมาเปิดอะไรก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมกันมากๆนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน See you again ครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย